สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาพบมาพ้อกับแม่มะลิอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่ มี
สิมาคั้นส้มผักเบิ่ง
ผักครับ ผักบัว
ต้นหอม
ต้นหอมน่ะหรือ ภาษาไทยก็เอิ้นต้นหอม หรือผักบัวบ้านเฮา กับผักอิหยังนี่
ผักกาด
ผักกาด แม่สิมาคั้นส้มผักให้เบิ่งพี่น้อง วิธีการเฮ็ดคั้นส้มผักแบบบ้านๆเฮา
ให้ผักกาดคืออยู่บ้านเฮาแต่มีผักกาดผักบัวคั้นใส่ได้
เนาะ จ้ะ เฮ็ดคั้นส้มผักไว้กิน ก็มีผักที่แม่ อันนี้แม่ตาก
ตากไว้แต่มื้อเช้าแต่มันบ่แดด
ไว้แต่มื้อเช้าแต่ว่ามันบ่ค่อย เหี่ยวเท่าใดเนาะธรรมดาก็ให้มันเหี่ยวนิดนึงพี่น้อง ก็ ตากบ่ต้องตากแดดก็ได้เอาไว้ในร่มก็ได้เนาะแต่ว่า
พึ่งแดดนั่นน่ะบ่เป็น
พึ่งแดดก็ได้
พอเหี่ยวส่ำหนึ่งอะนะ
พอเหี่ยวส่ำใดส่ำหนึ่งแต่ว่าแม่ เอาพึ่งไว้ในห้อง
ระเบียงแต่ว่ามันบ่แดด
มันบ่ถูกแดดมั้งครับ เนาะเดี๋ยวแม่สิมาคั้นให้เบิ่ง เริ่มคั้นเลยบ่เฮ้ยนี่
จ้ะ
โอ้แม่ก็ซอยให้เพราะ
คั้นเลยล้าง
มันบ่ยาวเนาะ เดี๋ยวแม่ก็สิคั้นให้เบิ่งพี่น้อง
เพราะว่า ล้างเรียบร้อยแล้ว
จ้ะอันนี้แม่ล้างเรียบร้อยเด้อครับ
ล้าง
ก่อนแม่สิพึ่งไว้เนาะ
บอกส่วนผสม
ส่วนผสมมีหยังแหน่ครับแม่
อันนี้สิใส่กระเฉดน้ำซาวข้าวนะ
น้ำซาวข้าวหรือน้ำข้าวมา
เอออัน
จ้ะ
นี้เฮาข้าวเจ้าแต่ว่าเป็นน้ำซาวข้าว
จ้ะแล้วก็มีเกลือ
ข้าวเหนียว เกลือข้าวเหนียวชูรส
ข้าวเหนียวชูรสครับ
ซ้ำนี่
จ้ะ เดี๋ยวแม่ก็ใส่เกลือลงไปเลย นะครับ ค่อยๆใส่บ่เฮ้ย เกลือ
เกลือเออบ่อัน
ใส่เทีเดียวเลยบ่อุ้ยแสบตาวะ
เกลือตา
แสบตาต้นหอม
หลับตาได้บ่ มันแสบ
รับตาก็ขยำได้บ่เป็นหยัง
มันแสบ
อือหือ แต่ว่ามันแสบตานิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ
คั้นแต่ว่ามันยุบพุ่นล่ะ
จ้ะ ประมาณจักมื้อได้กินครับแม่
2-3 มื้อ 2 มื้อ
2-3 มื้อแดดร้อนๆเนาะ
2 มื้อละ 2 มื้อก็ได้กินละ
จ้ะ
มื้อกว่าก็ได้กินละมันเป็นผักกาด
มันเป็นผักกาด ขยำขยำอ่ะ แม่ก็คั้นจน ให้น้ำมันออกคุณบ่เฮ้ย
จนมันเหี่ยว
แม่คั้นไปเรื่อยๆพี่น้อง
คั้นจนน้ำจนมันเหี่ยวว่าซั่นสิว่าคั้นส้มผัก
จ้ะ
จนมันเหี่ยว
อันนี้แม่ใส่เกลือไปห่อเดียวนึงเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวแม่สินำไปล้างก่อนบ่
ล้างในนี่แหละแล้วก็สิ
อ๋อ เดี๋ยวแม่สินำไปล้าง
ล้างในนี่แหละ
ล้างออกก่อน
ล้างน้ำมันออก
เดี๋ยวจังถึงวิธี คั้นอีกวิธีอีกแม่นบ่
กระปรุงแล้วก็แล้ว
ฮะ
ก็ซาใส่เกลือใส่ชูรสใส่ข้าวแล้วก็ล้าง
อ๋อซาว จ้ะ ครับ
แต่ว่าต้องล้างก่อน
จ้ะ เป็นหยังคือล้างออกเฮ้ยเอาเลยบ่ได้บ่
อือหือ แม่พาเฮ็ด
พ่อแม่พาเฮ็ดอ๋อ
ก็สิเอาได้อยู่ตัวแต่ว่ามันหั้นสิแบบ
มันสิ หืนมันสิขม
ขมๆนะเออ เออมั้ง
จ้ะ
แม่พาเฮ็ดแบบ
แล้วคนเขาเจ้าก็เอาเลยก็ได้เนาะ
บ่รู้แต่ว่าแม่เพิ่นพาล้างออก
อ๋อแม่พาล้างออก สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องอย่าว่ากันเดี๋ยวแม่คั่นไปสักพักนึง เดี๋ยวแม่ก็สิเอาไปล้าง
ล้างในนี่แหละล้างซาวตัวนี้
จ้ะ ล้างซาวซื่อๆเด้อพี่น้อง
ล้าง
ล้าง20เฉยๆ อ่ะ
อ่ะ
เสร็จเรียบร้อย จนว่าน้ำมันออกแม่คั้น
คั้นให้น้ำมันได้น้ำมันออก
จ้ะ กินได้เลยบ่นี่ไหนชิมมึงกันนะ
เออเขาจะว่าเป็นข้าม
เด้
เข้มบ่ ฮะเป็นรสชาติจั่งใด ฮะ อ๋อคือบ่ปาก
มันก็ออกเค็มๆอ่ะ
บ่
มันบ่ทันออกเปรี้ยว
อ๋อ นี่ละนี่คือการล้างละ
บ่ทันเป็น นี่แม่ล้างเลยครับ อ่ะเดี๋ยว
สิล้าง เอาน้ำเขียวๆ
ล้างเอาน้ำเขียวๆออกซื่นบ่แม่
จ้ะกับล้างกับบิดเอาซื่อๆ
คั้น บิดออก ให้น้ำมันออกหมด เพื่อเฮาสิเอาน้ำ
บ่เอาน้ำนี่
บ่เอาน้ำผักว่าก็ ประมาณนี้ครับ คั้นบ่เป็นก็ ขี้แตกคือกันเด้อครับส้มผักนี่ บ่ได้ว่าง่ายๆคือกันเด้อครับแล้วแต่เนาะ
อืม
แล้วแต่คนคั้นเป็นบ่คั้นเป็นนี่ล่ะเฮ้ยเนาะ
แม่น
ส้มผัก ลางคนคั้นบ่เป็นก็มีเด้
น้องเฮาก็คั้นบ่เป็น มันบ่พอเกลือ มันบ่ส้มเด้มันใส่สามมื้อก็บ่ส้ม
เฮ็ดคือกันกินบ่ได้ก็มีเนาะ บ่แม่นว่า มันเป็นจั่งใดบุเนาะเฮาอธิบายบ่ถูกว่ะ
มันต้องพิถีพิถันนิดนึงอะมันต้องเกิด
จ้ะ แม่เท อ๋อ อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเทน้ำทิ้ง
จ้ะ แม่เทน้ำถิ่มแป๊บนึงครับ
ซื่อๆเขา
แม่ก็เอาข้าวลงไปพี่น้องข้าวเหนียวเด้อครับพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่นึ่งเนี่ยแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่แม่
ข้าวเหนียวนึ่ง
แล้วก็ค่อยเติมกับน้ำม่าข้าว
อันนี้
น้ำม่าข้าวนี่ใส่หลายบ่เฮ้ย
ใส่แน่กระปุก
อ๋อ อันนี้เฮาคั้นก่อนน้ำม่าข้าวเฮาจั่งเทใส่กระปุก
เอาผักใส่แล้วก็เทน้ำ
อ๋อจ้ะเดี๋ยวจั่งเบิ่งครับ
ตักเอาเกลือก่อนนะ
เอาเกลือหลายบ่ ซองหนึ่ง
เอาเครื่องกับพวก
อ๋อเดี๋ยว เด็ดให้แล้วกัน แล้วเจ้าสิใส่เอา อันนี้ซอง พี่น้องก็หาซื้อเกลือ ตราทอทหารอดทนเนี่ย แถวบ้านพี่น้องอาจจะมีอยู่ดอกนะ หรือบ่มี บ่มีก็หาซื้อข้างทางก็ได้ครับเขาถิ่มนำ ตู้โทรศัพท์หลายคักนี่เป็นแพ็คเป็นหยังอยู่ถิ่มไว้ ตู้โทรศัพท์ข้างทงข้างทาง เกลือ ตานี่
เติมอันผงชูรสให้ข่อยนะข่อยหน่อย
จ้ะ อันนี้แม่สิใส่ผงนัวลงไปนำพี่น้อง เพื่อความกลมกล่อม สูตรโบราณเขาเจ้ากะ
กินคือกัน กินแล้ว
แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ความมักครับ แต่ว่าใส่ผงนัวลงไปนี่
นิดนึงละ
ใส่หลายก็แซ่บหลายล่ะพี่น้อง เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวต้องกินให้คุ้มครับ แตะมึง
นัวปะ พอปะ
ป้าว่าน่าจะโอเคนะ
นะ
เพราะเนี่ย กลัวมันจะเปรี้ยว กลัวมันจะเปรี้ยวมันนัวมากเลยนะ
นะ
นัวพอดี
โอเค
ใส่เกลือประมาณนิดเดียวเนาะแม่ย่องนิดเดียวเด้อพี่น้อง
ผักมันบ่หลาย
แล้วเฮาก็ซิมเบิ่งว่า พอ
เอานี่แตะเบิ่ง
ให้มันพอดี ไปแลมบ่เฮ้ย
เพราะว่าอันนี้มันคือ
ไปแลมหมายความว่าจั่งใด
ปลาแรมปลาแรมนะให้มันมีรสเค็มนิดนึง
เออ รสเค็มรสนัว
อืม
นี่แม่ก็ใส่กระปุก ใส่กระปุกลงไปครับ ภาชนะทรงไม่กลมเท่าไหร่ ใส่ลงไป แล้วทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน แล้วมันก็จะออกรสชาติที่ทุกคนถามหา กินกับป่น กินกับ
แจ่วก็ได้หมด
กินกับป่น กินกับแจ่ว กินกับส้มตำ รับรองครับ ดึงหูออก โอ้ย กระปุกน้อยก็ใส่ได้วะเฮ้ย
เออ ข้อยว่าใส่กระปุกน้อยที่แรกว่า
บ่เป็นหยังดอก ใส่กระปุกใหญ่นี่ล่ะ
แต่ว่าอันนี้สิบ่พอ
จ้ะ
ผักเห็นผักหลายแบบนี้ว่า
เฮาคิดว่ามันบ่อยู่ปานหลายปานนี้ โอ้ย ใส่กระปุกน้อยพอดีเลยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
เอาใส่กระปุกเล็กปะ
ไม่ได้ทำแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวแม่ก็เติมน้ำหม่าข้าวลงไป
เดี๋ยวเลย
น้ำซาวข้าวหรือน้ำหม่าข้าว
เออ ซาว
พี่น้อง เอาให้พอมันท่วมบ่เฮ้ย
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวมันกะจะเกิดปฏิกิริยามันขึ้นแล้วเนาะ
เออ ส่ำนี้พอ
จ้ะ พี่น้อง
พอดี บ่ต้องหลาย
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถิ่มไว้จัก
2-3 มื้อ
2-3 มื้อ ถ้าแดดก็ประมาณ 2 มื้อเนาะ คันบ่แดดก็ประมาณ 3 มื้อ พี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆ อันไหนบ่ถูกใจขออภัยไว้นำครับ อันไหนถูกใจก็กดติดตามให้แม่นำ ก็เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับเด้อ ขอขอบคุณครับ